ก่อนที่จะมาอบรมให้คะแนนตัวเอง 3 คะแนนค่ะ ไม่ค่อยทราบกฎหมายภายนอกสักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือทราบแต่คู่มือการทำงาน ซึ่งรายละเอียดก็คือไม่ได้อ่านแบบ100%นะคะ หลังจากอบรมเสร็จนะคะ ให้เต็ม 10 คะแนน ก็คือสามารถให้ความรู้กับน้องๆได้ ประทับใจสถานที่ประทับใจอาจารย์ค่ะ อาจารย์สอนดีมากค่ะ ให้ความรู้ดีมากค่ะ
ก่อนอบรมให้ตัวเอง4ครับ จริงๆค่อนข้างเป็นมือใหม่ในงานด้านนี้ครับ ก็เลยอยากจะมาหาความรู้เพิ่มเติมไปทำงานครับหลังอบรมให้10ครับ วันนี้อาจารย์สอนดีมาก แล้วก็มียกตัวอย่างเคสที่ผ่านมาด้วยทำให้มองเห็นภาพแล้วก็นำไปใช้ได้ง่ายขึ้นครับ
ก่อนอบรมให้4ค่ะ คือไม่ค่อยรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองอะค่ะ ก็เครียดเพราะว่ากลัวทำได้ไม่ดี หลังอบรมให้10ค่ะ ได้รู้บทบาทหน้าที่ของตัวเอง ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง จะต้องประสานงานกับเจ้านายกับพนักงานยังไงบ้าง
ก่อนอบรมก็คือ2คะแนนครับเจอหลายๆอย่างที่น้องๆฝากถามเกี่ยวกับ กฎหมาย แต่เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรหลังอบรมก็คือให้ตัวเองเต็ม10คะแนนรู้กฎหมายมากขึ้น แล้วก็การสื่อสารที่ดีมากขึ้นครับ
HRODTHAI สถาบันฝึกอบรมด้านทรัพยากรมนุษย์